สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการอาจารย์ธำรงศักดิ์ชวนอ่านชวนคุยวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่อง บันทึกการเดินทางของเซอร์จอห์นเบลลิงต่อ ที่ตีพิมพ์ในหนังสือ ราชอาณาจักรและราษฎรสยาม วันนี้นะครับเป็นวันที่เจ็ดเมษายน ผมลองสืบค้นไปยังปฏิทินหนึ่งร้อยปีพบว่า วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าซึ่งเป็นวันสงกรานต์นั้น นะครับในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ก็จะตรงกับวันที่สองเมษายน ก็ พอถึงวันที่สองเมษายนมันก็ข้ามมาเป็น เรื่องของวัน ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด แล้วนะครับอันนี้เป็นวันที่เจ็ดเมษายน เบลลิงบันทึกไว้ว่า เดินเล่นตอนเช้า ในสวนของสมเด็จ ก็คือสมเด็จองค์ใหญ่ สมเด็จเจ้าพระยาประยูรวงศ์นะครับ สวนมีขนาดใหญ่และมีลักษณะเป็นป่า อยู่ตรงฝั่งธนบุรีตรงใกล้สะพานพุทธ มีการปลูกกาแฟเป็นจำนวนมาก น่าสนใจนะครับ กาแฟเป็นพืชอาณานิคมที่โลกตะวันตกนำเข้ามา เริ่มปลูกกันเนี่ยในเขตของอินโดนีเซีย และตอนนี้ ชนชั้นนำของ กรุงเทพชนชั้นนำของ ไทยเนี่ย ก็ลองทดลองปลูกกาแฟในกรุงเทพเลยนะครับเนี่ย มีการปลูกกาแฟเป็นจำนวนมาก สมเด็จส่งกาแฟมาให้ข้าพเจ้าสองถุงเป็นตัวอย่าง แสดงว่าได้ได้เมล็ดมาแล้วนะครับจึงส่งมาให้สองถุง คงปลูกมาหลายปีแล้ว พระกลาโหมมาพบ พระกลาโหมก็คือ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ ซึ่งเป็นลูกของสมเด็จองค์ใหญ่เนี่ย มาพบเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกา มาพบที่สองทุ่ม และเรามีเรื่องพูดกันมากเกี่ยวกับสนธิสัญญา นี่แสดงว่าพระกลาโหมมาพบ เบลลิงที่บ้านพักซึ่งเป็นคลังสินค้าของอังกฤษ เขาไม่ได้รับการบอกอย่างเป็นทางการล่วงหน้าว่า เขาจะได้เป็นส่วนหนึ่งในคณะกรรมการกรรมาธิการ น่าสนใจนะแม้แต่ สมเด็จกลาโหมเนี่ยนะครับเจ้าพระยากลาโหม ก็ไม่ทราบว่าตนเองจะเป็นหนึ่งในสี่ของกรรมาธิการนี้หรือไม่ ในการทำเจรจาสนธิสัญญาเบาลิ่ง เขากล่าวว่า ระบบที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ก่อให้เกิดความหายนะและความเลวร้าย หมายถึงระบบ ทางเศรษฐกิจการค้าผูกขาดของสังคมไทยนะครับที่เราเรียกว่าการค้าผูกขาดของหลวงหรือของพระมหากษัตริย์ ประชาชนต้องแบกภาระภาษีหนักจนเกินควร และพวกเขาก็ไม่มีความสุข ระบบการค้าผูกขาดของหลวงเป็นระบบที่ต่อเนื่องมาจากสมัยอยุธยาซึ่งเป็นกระบวนการที่สร้างความมั่งคั่งให้กับชนชั้นนำ ประชาชนต้องแบกภาระภาษีหนักจนเกินควรและพวกเขาก็ไม่มีความสุข และสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ การกำจัดระบบการค้าผูกขาดซึ่งเป็นอันตรายต่อประเทศ น่าสนใจมากเลยนะครับว่า ขุนนางตระกูลบุญนาคนะครับที่ ซึ่งต่อมาเนี่ยเราจะ ได้ยินชื่อว่าคือสมเด็จ เจ้าพระยา ศรีสุริยวงศ์ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการในสมัยรัชกาลที่ห้าในช่วงห้าปีแรก กลับเป็นผู้นำเสนอว่า ระบบการค้าผูกขาด เป็นอันตรายต่อประเทศนั่นหมายความว่า เบลลิงกำลังได้รับฟังว่าผู้ที่มี ผลประโยชน์กับการค้าผูกขาดกำลังมีความคิด ที่เชื่อว่าการค้าผูกขาดนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศ การค้าจะลดปริมาณลงจนไม่เหลืออะไร เขากล่าวว่า เขาจะแสดงข้อเท็จจริงทั้งหมดแก่ เอช เอส พี หรือว่า มิสเตอร์ ปาร์ค และ เจ บี ซี คือ เบลลิง จูเนียร์ และเขาทั้งสองได้รับมอบหมายให้มาพบกับพระกลาโหมในตอนเย็นนี้เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เพื่อปรึกษาหารือกันในเบื้องต้น เขากล่าวว่า หมายถึงพระกลาโหม ศัตรูที่สำคัญคือบรรดาขุนนางผู้ซึ่งได้ผลประโยชน์จากสภาวะที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และไม่เต็มใจที่จะสละอภิสิทธิ์ของตน โอ้ อันนี้เป็นเรื่องที่ น่าตื่นตะลึงในทางประวัติศาสตร์นะครับ เพราะในการทำสนธิสัญญาเบลลิงนี้ ยัง แทบไม่มีการศึกษาอย่างจริงจังเลยนะครับว่า ใครคือผู้สนับสนุนการทำสนธิสัญญาและใครคือผู้ที่คัดค้านการทำสนธิสัญญา ซึ่งในแง่นี้ ถ้า อ่านจากการที่เบลลิงได้บันทึกชี้ว่า สม เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ซึ่งอยู่ในขณะนั้นเป็นพระกลาโหมเนี่ยอยู่ฝ่ายสนับสนุนการทำสนธิสัญญา เบลลิงหรือการค้าเสรีทำลายการผูกขาด โอ้น่าตื่นตะลึงทีเดียวนะครับว่านี่คือเป็นเรื่องที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ และยัง ยังยิงไปด้วยนะครับยังชี้ประเด็นไปด้วยว่ามีกลุ่มบรรดาขุนนางที่ต่อต้านการทำสนธิสัญญาเบลลิงเพราะไม่เต็มใจที่จะสละอภิสิทธิ์ของตน เบลลิง สงสัยว่าจะมีการปรับปรุงใดๆให้ดีขึ้นหรือไม่ และข้าพเจ้ารู้สึกท้อแท้เกินกว่าที่คาดคิดไว้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า พระเจ้าแผ่นดินทรงเป็นผู้ที่ศึกษาหาความรู้ด้วยพระองค์เองอย่างน่าอัศจรรย์ใจ หมายถึงพระจอมเกล้านะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นจุด ลักษณะเด่นของพระจอมเกล้ามากก็คือเป็นผู้ที่ทรงแสวงหาความรู้ด้วยพระองค์เอง และ เปิดโลกนะครับจากโลกที่อยู่ในเฉพาะแคบๆของสังคมไทยเนี่ย พระองค์เนี่ย รับรู้ข่าวสารของความเปลี่ยนแปลงของโลกเอเชียและโลกตะวันตกอย่างมาก ตั้งแต่สมัยบวชเป็นพระ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว แต่แทบจะไม่มีใครสามารถคาดหวังได้ว่า พระองค์ จะทรงเข้าใจซาบซึ้งในสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ของวิชารัฐศาสตร์ อืม อันนี้จะหมายความว่ายังไงประโยคนี้นะครับ เบลลิงกำลังบอกว่า บันทึกไว้ว่าแสดงทัศนะว่าพระจอมเกล้า ทรงแสวงหาความรู้ด้วยพระองค์เอง แต่ ก็ไม่ทราบว่า พระจอมเกล้าจะทรงเข้าใจสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ของวิชารัฐศาสตร์หรือไม่ รัฐศาสตร์ก็คือ มันในภาษาอังกฤษคงหมายถึง political science นะครับ politics เนี่ย ซึ่งเป็นมันเป็นศาสตร์ในการเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับคน คนความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนในกลุ่มต่างๆและ ในเรื่องของการจัดสรรสิ่งที่มีค่า ให้กับสังคม การทำสนธิสัญญาเบาริงก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายทางด้านรัฐศาสตร์ด้วยเช่นกันว่า จะทำให้เกิดกระบวนการทางการค้า ลงไปสู่ประชาชนหรือไม่หรือจะยังผูกขาดไว้ที่ชนชั้นนำเหมือนเดิม ตรงนี้น่าจะหมายถึง การเข้าใจวิชารัฐศาสตร์ในในความหมายตรงนี้นะครับ พระกลาโหมมาพบในตอนเช้า และข้าพเจ้าได้บอกเขา เรื่องข้อเสนอของพระเจ้าแผ่นดิน ในการเปลี่ยนแปลงบางประการเกี่ยวกับเรือกลไฟ ก็คือเรือเลดเลอร์เรือรบของอังกฤษที่เบลลิงนั่งมาจากฮ่องกง เขากล่าวว่า เขามองไม่เห็นเหตุผลพอเพียงสำหรับการเปลี่ยนแปลง และใคร่ที่จะให้ข้าพเจ้ามีหนังสือไปกราบบังคมทูลพระเจ้าแผ่นดินอีกครั้ง คือ ทั้งเบลลิงและ พระกลาโหมศรีสุริยวงศ์เนี่ยได้เจรจาตกลงกันว่าจะให้เรือเลดเลอร์ตามกระบวนของเบลลิงเข้ามาอย่าง จอดอย่างใกล้กรุงเทพในเขตของคลังสินค้าของอังกฤษนะครับแต่ตอนนี้ถูก พระเจ้าแผ่นดินสั่งการเปลี่ยนแปลง เบลลิงไม่เห็นด้วยต่อการที่จะทำหนังสือกราบบังคมทูลไป เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเพียงความสะดวกสบายส่วนบุคคลเท่านั้น เขากล่าวว่าเขาจะยังเขาจะไปยังพระบรมมหาราชวัง และจะพยายามจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้คือพระกลาโหมเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปในวังเพื่อ ทำให้เรือกลไฟเนี่ยของเบลลิงของอังกฤษเนี่ยสามารถเดินทางมายังกรุงเทพได้ ในระหว่างนั้น มหาดเล็กคนหนึ่งของพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งเป็นบุตรชายของสมเด็จองค์น้อย สมเด็จองค์น้อยก็คือสมเด็จ เจ้าพระยา มหาพิชัยญาตินะครับ เป็นสมเด็จองค์น้อยก็คือน้องของสมเด็จองค์ใหญ่ประยุรวงศ์เนี่ย ได้มาพบและสัญญาว่า มหา มหาดเล็กคนหนึ่งของพระเจ้าแผ่นดิน เป็นมหาดเล็กและเป็นบุตรของสมเด็จองค์น้อยนะครับ มาพบและสัญญาว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นเมื่อเข้าไปถึงพระบรมมหาราชวังแล้ว ก็คือเรื่องเรือ อย่างไรก็ตาม ในเวลาบ่ายโมง มหาดเล็กของพระเจ้าแผ่นดินได้มาพบข้าพเจ้า ได้มาพบเบลลิง และหลังจากได้แจ้งให้ทราบพระราชประสงค์ของพระเจ้าแผ่นดินเพื่อเป็นการเอาใจข้าพเจ้า และทั้งพยายามจะให้ข้าพเจ้า เห็นด้วยกับการเลื่อนกำหนด เวลาเกี่ยวกับเรือกลไฟจนถึงวันศุกร์ เลื่อนกำหนด ไม่ให้เรือกล เรือกลไฟเข้ามาจนถึงวันศุกร์นะครับ วันนี้ หลังจากเทียบปฏิทินร้อยปีนะครับวันนี้วันที่เจ็ดเมษายนเนี่ย อันนี้เป็นวันเสาร์ ก็อีกเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์อีกหกวันข้างหน้านะครับ พระเจ้าแผ่นดินขอเสนอเลื่อนไปอีกหกวันข้างหน้า ข้าพเจ้าก็พูดเกลี้ยกล่อมว่า จะต้องไปเกินวันจันทร์ อีกสองวันข้างหน้านะเบลลิงต่อรอง ไม่ว่ากรณีใดๆ และเรือจะแล่นขึ้นมาในเวลาห้านาฬิกาของวันนี้ เจ้าหน้าที่ของสยามจำนวนมากอยากไปอยู่ณที่นั่น คำว่าเรือกลไฟหรือว่าเรือเลดเลอร์ จะมาถึงกรุงเทพเนี่ย เจ้าหน้าที่ของสยามจำนวนมากไปอยู่ที่นั่น มีความหมายว่า ชนชั้นนำของสยามเนี่ยของไทย อยากเห็นเรือแรดเลอร์อยากเห็นเรือรบที่มีปล่องควันไฟนะครับเรือรบที่มีประสิทธิภาพเรือรบที่ได้ไปรบ ปราบกษัตริย์ของอังวะพม่าให้เสียแผ่นดินไปครึ่งหนึ่งเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงและ ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือขุนนางระดับสูงเนี่ยจะได้ขึ้นเดินเที่ยวชมบนเรือด้วย เป็นสิทธิพิเศษนะครับ ถ้าไม่ใช่ขุนนางก็มองไกลๆจากชายฝั่ง ข้าพเจ้าสัญญาว่า เรือจะกลับไปในวันพฤหัสบดี หากพระเจ้าแผ่นดินมีพระราชประสงค์เช่นนั้น คือตอนนี้เบลลิงต่อรองนะครับว่าขอให้เรือแรดเลอร์เข้ามายังบางกอกเนี่ยในวันจันทร์ และพอถึงวันพฤหัสก็จะกลับไปแทนที่ ส่วนพระเจ้าแผ่นดินฝ่ายไทยต่อรองว่า หลังจากวันศุกร์แล้วค่อยว่ากัน แสดงว่าจะต้องมีงานอะไรสักอย่างหนึ่ง การสนทนากับพระกลาโหมนั้นน่าสนใจยิ่ง เขาหลีกเลี่ยงความล่าช้า เขากล่าวว่า หากเขาเป็นผู้จัดการเรื่องนี้ ทุกสิ่งจะเป็นที่ตกลงกันได้ภายในสองชั่วโมง เขาสัญญาว่าจะไปพบกับมิสเตอร์ปาร์คและ จูเนียร์เบลลิงในเย็นวันนี้ และจะให้ข้อมูลทั้งหมดแก่พวกเขา ข้าพเจ้าบอกกับเขาว่า หลายสิ่งหลายอย่างขึ้นอยู่กับตัวเขา เขากล่าว ว่าเขาเอาใจช่วยข้าพเจ้า หมายถึงพระกลาโหมนะครับเอาใจช่วยเบลลิง และว่าเพื่อผลดีแก่ราษฎร เขาปรารถนาให้มีการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง พระกลาโหมหรือเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการค้าโดยสิ้นเชิง น่าสนใจทีเดียว ตัวเขาเองเป็นคนมีธุระมาก แต่จะมาพบข้าพเจ้าได้ทุกเมื่อวงเล็บ ตอนค่ำเป็นช่วงที่ดีที่สุด วงเล็บปิด เพื่อปรึกษาหารือและจะทำทุกอย่างเท่าที่จะสามารถทำได้ จากคำบอกเล่าของพระกลาโหม เซอร์จอห์นเบลลิง ก็ใคร่ครวญในใจว่า ถ้าเขาหมายถึงพระกลาโหม ไม่ใช่คนหลอกลวงชั้นยอด เขาก็ก็ต้องเป็นคนที่รักชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง คือตอนนี้เบลลิงไม่ค่อยมั่นใจเลยนะครับว่าเจอขุนนางชนชั้นนำของไทยแล้วหนึ่งต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆไหมหรือเป็นเพียงเกมแห่งการล่อหลอกนะครับตอนนี้เบลลิงไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าที่ฟังเจ้าพระยากลาโหมเนี่ยมันเหมือนกับว่าการค้าเสรี ในฐานะของ พระกลาโหมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ และพระกลาโหมต้องการที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่การค้าเสรีตามทิศทางที่เบลลิงต้องการทำสัญญา เห็นด้วยที่จะยกเลิกการค้าผูกขาดซึ่งนี่เป็นบันทึกที่ทำให้เราเห็นแนวความคิดของ ขุนนางชั้น ผู้ใหญ่ที่สำคัญที่สุดในประเทศนี้แบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะครับเพราะเราถูกทำให้แต่เข้าใจว่าเรื่องราวของสนธิสัญญาเบลลิงเนี่ยเป็นเรื่องของ พระมหากษัตริย์ในการทำสนธิสัญญาตรงนั้นแต่ที่จริงแล้วผู้ที่จะมีบทบาทเนี่ยจะอยู่ในบันทึกของเบลลิงนะครับ อย่างไรก็ตาม เขาหมายถึงพระกลาโหม เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมากที่สุดคนหนึ่ง เหนือกว่าคนอื่นๆทุกคนที่ข้าพเจ้าได้พบ โอ้เบลลิงประเมินสถานการณ์ในสังคมไทยนะครับว่าบุคคลที่มีปัญญาหลักแหลมที่สุดคือ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ พระกลาโหม มีปัญญาหลักแหลมเหนือกว่าคนอื่นๆทุกคนที่ข้าพเจ้าได้พบ ไม่ว่าจะเป็นท่าทีที่สง่างาม สมเป็นสุภาพบุรุษ และภาษาที่ใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม เบลลิงกำลังบอกว่าพระกลาโหมใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างยอดเยี่ยมถูกต้องเหมาะสม นี่เป็นสิ่งที่เราไม่เคยรับรู้เลยนะครับ ว่าพระกลาโหมเนี่ยยอดเยี่ยมขนาดนี้เพราะว่าเราจะรับทราบ ในคำ ในคำแบบซุบซิบว่า พระกลาโหมภาษาก็งั้นๆแหละแต่ตอนนี้เบลลิงยืนยันนะครับว่าพระกลาโหมในภาษาอังกฤษยอดเยี่ยมมากที่สุดมีลักษณะของการสง่างามและเป็นสุภาพบุรุษ บุตรชายของเขาก็เช่นกัน เป็นคนที่กระตือรือร้นที่จะศึกษาหาความรู้และเป็นที่ชื่นชอบในหมู่เจ้าหน้าที่ของเรา ตอนนี้บุตรชายของพระกลาโหมคือใครไม่ได้ระบุชื่อไว้นะครับ ขุนนางจำนวนมากขึ้นไปบนเรือกลไฟ และเรือมาถึงหน้าโรงสินค้าหลังเวลาห้านาฬิกาไม่มากนัก ในบรรดาผู้ที่ขึ้นมาชมเรือ ขึ้นชมเรือและเล่อ มีสมเด็จพระอนุชาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีสมเด็จองค์ใหญ่ อัครเสนาบดี มีบุตรชายของท่านมหาดเล็ก และขบวนผู้รับใช้ สมเด็จองค์น้อยนั่งตามมาข้างหลังในเรือของเขาเอง ผู้คนจำนวนมากมองดูเรือซึ่งแล่นทวนกระแสน้ำขึ้นไปด้วยความประหลาดใจยิ่ง โอ้ ใครๆก็ได้ขึ้นมาชมเรือนะครับมิน่า เรือลบเล่อนะครับขึ้นชมเรือแล้วเรือลบเล่อมิน่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าก็ทรงอยากมาชมเหมือนกันนะครับ ข้าพเจ้าได้ตัดสินใจจะออกเดินทางจากสยามในช่วงน้ำขึ้นครั้งต่อไป น้ำขึ้นครั้งต่อไปนะครับ เบลลิงคาดการณ์ว่าการทำสนธิสัญญาของตนเองจะเสร็จอย่างรวดเร็วและพอน้ำขึ้นตัวเองก็จะได้กลับบ้านเสียทีนะครับไปฮ่องกงต่อ ตอนนั้นเบลลิงเป็นเจ้าเมืองฮ่องกง หากข้าพเจ้าสามารถ หากข้าพเจ้าสามารถเจรจาตกลงทำสนธิสัญญาได้ ทุกอย่างก็จะเป็นไปด้วยดี หากว่าไม่ ก็คือไม่สามารถทำสนธิสัญญาได้ ข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้มีการล่าช้าต่อไปอีก แต่จะเพียงแจ้งให้ทราบว่า ข้าพเจ้าไม่สามารถจะอุทิศเวลาให้กับเรื่องนี้ได้มากไปกว่านี้แล้ว วันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดที่เบลลิงเดินทางมายังสยามนะครับ สิบเอ็ด วันที่ผ่านมาเบลลิงยังไม่ได้อะไรเป็นเนื้อเป็นหนังยังไม่ได้พูดคุยเจรจาในเรื่องของสนธิสัญญาสักเท่าไหร่มีการติดต่ออย่างงู้นอย่างนี้นะเต็มไปด้วยพิธีการกันว่าจะ ต้อนรับกันยังไง ข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้มีการล่าช้าต่อไปอีก แต่จะเพียงแจ้งให้ทราบว่า ข้าพเจ้าไม่สามารถจะอุทิศเวลาให้กับเรื่องนี้ได้มากไปกว่านี้แล้ว ข้าพเจ้าจะกลับมายังสยาม เมื่อข้าพเจ้าได้ปรึกษากับเพื่อนร่วมงานจากประเทศฝรั่งเศสและประเทศสหรัฐอเมริกาและนายพลเรือชาวอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกา เบลลิงกำลังบอกว่าถ้า ทำสนธิสัญญาครั้งนี้ไม่ได้นะครับ ตนก็จะกลับออกไปและก็จะไปปรึกษากับชาติมหาอำนาจคือฝรั่งเศสและอเมริกาว่าจะทำอย่างไรต่อ โอ้ ถ้าไม่ทำสนธิสัญญาเนี่ย คงเจอมหาอำนาจสามชาติมหาอำนาจลุมกิน จะเป็นยังไงถ้าเจอสามชาติมหาอำนาจ ในวันนี้ พระกลาโหมกล่าวว่า ไม่มีเหตุผลที่จะก่อให้เกิดความล่าช้าโอ้พระกลาโหมนี่มี มีอะไรมีทัศนะที่ดีต่อ ต่อการคาดหวังว่าสนธิสัญญาจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว เขาปรารถนาให้การเจรจาลุล่วงไปโดยเรียบร้อย และเขาย้ำอีกว่า เรื่องนี้อาจจะเสร็จเรียบร้อยภายในสองวัน ว้าว พระกลาโหมเนี่ยมองโลกแง่ดีมากเลยว่าสองวันเรียบร้อย การทำสนธิสัญญานะครับ ข้าพเจ้าบอกเขาว่า หมายถึงเบลลิงบอกพระกลาโหม ข้าพเจ้าจะรีบเร่งดำเนินการเรื่องนี้ในทันทีที่พระเจ้าแผ่นดินทรงมอบให้เรื่องนี้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการของพระองค์ และกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะเผชิญกับข้อยุ่งยากต่างๆด้วยความเต็มใจ และให้เวลาเพื่อให้สนธิสัญญามีผลใช้บังคับ แต่ข้าพเจ้า ไม่คาดว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลักสำคัญสำคัญอันเป็นรากฐานของสนธิสัญญาทางการค้า ข้าพเจ้ารู้สึกไม่วางใจในผลลัพธ์ และบางทีในที่สุดจำต้องพอใจในความก้าวหน้าที่ได้ทำไป และการได้รับการต้อนรับในฐานะตัวแทนของสมเด็จพระราชินี ซึ่งจัดขึ้นได้อย่างน่าพึงพอใจยิ่งกว่าที่เคยมีมาในกลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานี้ อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างเป็นไปเพื่อการปูรากฐานให้เกิดสิ่งที่ดีกว่า หมายความว่าเบลลิง กับสมเด็จเจ้าพระยา พระกลาโหม พูดคุยกัน พระกลาโหมคาดว่า ทำสนธิสัญญานะสองวันเสร็จนะครับแต่สำหรับเบลลิงเบลลิงไม่มั่นใจว่าตนเองจะสามารถทำสนธิสัญญากับประเทศไทยได้เสร็จหรือไม่ แต่ถ้าไม่เสร็จไม่อาจทำสนธิสัญญาได้เบลลิงก็จะเดินทางกลับไปและไปปรึกษากับประเทศฝรั่งเศสประเทศสหรัฐก็คือสามประเทศนะครับ และนายพลเรืออังกฤษและเบลลิงก็จบประโยค ปรึกษากันแล้วไงต่อ ถ้าโดยในนะมีความหมายว่า แม้แต่จีนยังถูกกลุ่มประเทศมหาอำนาจ รวมหัวกันทำสงครามฝิ่นได้ชัยชนะจีน พม่าเพิ่งถูกกองทัพเรือของอังกฤษปราบ แล้วไทยล่ะ การไปทำสนธิสัญญากับ อังกฤษในครั้งนี้มีความหมายว่าอังกฤษอาจจะต้องหนึ่ง ร่วมมือกับประเทศมหาอำนาจฝรั่งเศสและอเมริกา สองบังคับให้ไทยเปิดประเทศแบบที่ญี่ปุ่นถูกบังคับโดยอเมริกาเมื่อปีที่แล้วนี่คือนัยยะที่ถูก ประโยคนี้ทิ้งไว้นะครับ แต่พระกลาโหมกลับมีความ หวังที่ดีว่า สองวันเสร็จแต่เบลลิงไม่เชื่อนะครับ และเบลลิงคิดว่า หากมีการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญของสนธิสัญญาเนี่ย มันอาจจะเป็นไปได้ซึ่งนี่คือสิ่งที่เบลลิง กังวลใจ โดยสรุปวันที่เจ็ดเมษายน ซึ่งเป็น วันที่สิบห้า ที่เบาลิ่ง เดินทางในประเทศไทย ประเด็นแรกที่เราได้ตรงนี้ก็คือเบาลิ่งเนี่ยไปเที่ยวที่สวนของสมเด็จองค์ใหญ่ สิ่งที่สมเด็จองค์ใหญ่ปลูกในนั้นก็คือกาแฟ ซึ่งกำลังเป็นสินค้าใหม่ ของอาณานิคมที่กำลังเอามาทดลองการปลูกในอินโดนีเซีย แต่สมเด็จองค์ใหญ่เนี่ยก็เอามาปลูกในกรุงเทพธนบุรีเนี่ยหลายปีละ มีเมล็ดออกแล้วด้วย ซึ่งเบาลิ่งได้มาสองถุงนะครับ ประเด็นที่สองที่เราเห็นก็คือ ทัศนะของพระกลาโหมหรือ เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการทำสนธิสัญญาครั้งนี้ เป็นทัศนะของการมองเห็นว่าการเปิดการค้าเสรีมีความสำคัญมากกว่าการค้าระบบผูกขาดของหลวงในแบบที่เคยเป็นมา แต่มีบรรดาขุนนางที่ได้ประโยชน์ จากการผูกขาดและจะขัดขวางการทำสนธิสัญญาครั้งนี้ ประเด็นต่อมาที่เราได้รับก็คือ ประเด็นเรื่องของการเจรจาว่าจะให้เรือแรดเลอร์ เรือรบอังกฤษที่เบาลิ่งนั่งมาเนี่ย เข้ามาอย่างกรุงเทพได้หรือไม่ แต่ ขุนนางชั้นผู้ใหญ่จำนวนมากของไทย ต่างได้ขึ้นไปชมเรือแรดเลอร์กัน และในท้ายสุด เบาลิ่งไม่มั่นใจว่า สนธิสัญญากับไทยนี้จะสำเร็จหรือไม่ แต่ถ้าไม่สำเร็จ ไทยต้องเจอกับกลุ่มมหาอำนาจฝรั่งเศสอเมริกาแน่ในรูปแบบอื่นต่อไป ดังนั้น บุคคลที่โดดเด่นมากในบันทึกของเบาลิ่งวันนี้ก็คือ เจ้าพระยาศรีศรีสุริยวงศ์ พระกลาโหม ซึ่งเป็น ผู้ที่เบาลิ่งมองว่ามีความคิดก้าวหน้า เชื่อในการค้าเสรี มีการใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องเหมาะสม เป็นสุภาพบุรุษ และ ฉลาดหลักแหลมมากที่สุดเหนือกว่าใครที่เบาลิ่งเจอในประเทศไทย วันนี้อาจารย์ธำรงศักดิ์ชวนอ่านชวนคุย บันทึกการเดินทางของเบาลิ่ง ขอขอบคุณ สำนักพิมพ์ตายูอีบุ๊กซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่ไม่มีกระดาษ ติดต่อ ลองดูได้ที่ เพจ เฟซเพจของตายูอีบุ๊กสนับสนุนตายูอีบุ๊กแล้วท่านก็จะได้ฟังสิ่งที่ดีๆ ที่สนุกสนาน สวัสดีครับ